นะครับ ต้องมักนะครับวัตถุนี้นะ ครับ เยี่ยมงัวน้อยกว่าเขาย่าง มันคือคั่ว ยอดก็บาสุดยอด
ชิมแล้วครับเนาะ
<laughs> ว่าสุดยอดเอง
นี่แหละครับ
พี่ไทย
เสียงไหวเสียงเท่าแก่ เสียงกันยา เสียงเท่าแก่ของอุบลว่า
เออ
อัน
ครับ เออ
อันนี้แล้วก็ไอ้
ถึงเครื่อง สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ฝนมันตกนะครับ ตั้งใจว่าจะออกไปทำคลิปจอมปะบูกัน แล้วก็อย่าง <coughs> ฝนมันตกนักนะครับเนาะวันนี้เป็นวันพระด้วย ก็เลยไม่ได้ออกไปนะครับก็เลยมาทำเมนูที่บ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวไอเบียร์เขาคงจะมา ได้ไหมผมได้นะครับเน้อนี่นะครับ อันนี้เป็นงัวน้อยนะครับ แต่วันนี้เขาจะบ่ย่าง บ่นึ่งนะครับแต่เขาจะอบนะครับสูตรอาหารตั้งเหนือเขา เพราะว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ย มันก็ ดัดแปลงได้นะครับแต่วัตถุดิบนะครับอันนี้เป็นงัวน้อย เขาจะอบน้ำนะครับ แต่เขาก็ต้องย่างอยู่ดีนะครับ เครื่องปรุงก็มีนะครับเครื่องน้ำพริกนะครับ ก็มันจะมัวหน่อยนะครับเนาะเพราะหน้าเลนมันอันนี้ มีจะไคร้นะครับข่าหอมขาวขมิ้นหอมแดงพริกนะครับ มีเครื่องเทศนะครับแล้วก็เป็นมีกะปิ ครับอัน เกลือนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเขาจะก่อไฟกันก่อนดังไฟกันก่อนนะครับเขาจะ ซับแล้วเขาย่าง แล้วเขามาซับหลอมๆนะครับ อันนี้ก็มีเมนูเอามากินกับยาฆ่าเชื้อเล่นๆนะครับเป็นหอยแครง กันไงขนาดนั้น <laughs> เอาหมกจิ้มน้ำจิ้มเป็นนั้นกับยาฆ่าเชื้อไปก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเขาจะก่อไฟแล้วก็จะซับ ขา หัวน้อยนะครับแล้วก็ย่างกันวันนี้เขาย่างนะครับมันต้องมักเครื่องนะครับย่างธรรมดานี่น้ำมันหยดมันหดนะครับโอเคครับ อันนี้บรรยากาศไปแหมย่างนะครับ หลังบ้านวันนี้ฝนตกแต่มันแน่นะครับดึกๆค่ำๆอาจจะออกกันอยู่พร้อมกำร้อยเอกเข้ามานะครับ นี่เขาก็ซับชิ้น แบบใดก็ได้นะครับเขาเผื่อเอาไปย่างแล้วเขาจะมาซับกกกำนะครับ ต้องมักนะครับวัตถุนี้นะ วัวน้อยนี่ก็ทำได้หลาย หลายเมนูนะครับ มันเยอะ ส่วนขานี่ก็กินได้นะครับ มันอ่อน ครับ ย่างนำมาอบ กับวันนั้นซื้อมาก็กินกันมาหมดนะครับ เหลือไว้นะครับ นี่เอาแบบพอดีพอดี ขณะที่รอจิ้นย่างนะครับ ตำน้ำพริกรอเลยนะครับ เกลือ เครื่องเทศนะครับ ข่าต้องใส่นักนะครับ มันจะส้ม ที่มันละเอียดยากลงไว้ก่อนเนาะนะครับ หอมขาวจักไคร้ เอามาตำก่อนนะครับ นะครับ ขมิ้นนะครับ ใส่ด้วยนะครับ จะได้หอมนะครับ เดี๋ยวเราใส่พริกแห้งนะครับ ใส่มาให้มันดีกับปอนนะครับเน้อ ใส่นักมันจะเผ็ดลงไปนะครับ หอมแดงนะครับ หอมแดงใส่ เดี๋ยวกะปิ พริกไทยครับ งานเขาบึดแน่ ถ้าฝนมันตก อาจจะไปตกปลาบู่กันสักกำ <laughs> อันเมินจะโพสต์มา <laughs> พากันตะคืนนี่บ่ได้
ป้างว่าจะปลูกก็ไม่ว่ะ เปลี่ยนใจแล้ว
พริกไทย กะปิ
ปลูกยางดีกว่าเฮ้ย
เออ ปลูกอย่างนี้แม่นี่แต่ว่าแกงอย่างหื้อลำนี่ ถ้าแกงไก่นี่ใส่เต้าหัวไก่นะครับ ถ้าแกงงัวน้อยนี่ผมแน่ใจเนอะ <laughs> ใส่เต้าหัวน้อยก็ตายเนาะครับเนาะ พริกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอย่างจิ้นก่อน ย่าง
ปิ้ง
งัวน้อย แล้วมาสับเหมือนกันนะครับ ยังไม่มาเอกวะนี่
ฮะ ไปไหน
ฝนตกนะครับเนาะ ครับ อยู่บ้านกันนี่
ครับ บ้านซอกกวางอะ
กะ มีเหรอ
ที่ได้เห็นไหมกวางจี้
เออ นัดคมสันไว้วันพูกมาเจ๊านะครับ มาเจ๊าวันเสาร์ว่าจะไป พอสถานการณ์กำนะครับ แล้วฝน
แต่มันมี เนี่ย ผมสอนเนี่ย แต่ว่าเนี่ย ที่ไปปันหุ้มรูดมันมีสองตัวนะ เขามันตัวใหญ่ได้ มันสั้น ฝนมันแรงนี่ผมห้ามผมได้พอ เพิ่มมามันสองตัว ลูกก็กวางจี้ว่ะ ถึงเอามันนะ ปล่อยอยู่หั่นละ
เออ ไม่หั่น
เดี๋ยวปล่อยท่านี่ก็ย้ายว่าคงไปเอามันตึงอยู่หั่น มันตึงไปไหน
โอเค นี่แหละ
มันเกาะอยู่หั่นละ
ย่างครับ ข้างหน้ามันยศ เขาจะมาสับกำ อบ ไหนจะมา
เอ้า ฝนตกไง
โอ้ โมสั่งโกยเอกหนักนี่ กุกงก ตกตี้ไหนนี่ฝนนี่ ลมแต๊เบียร์นี่นะ เออ เด็กยาว ห่างไปนี่กิโลเดียวบ่ได้ ตกขนาดนะ อ้าว ย่างครับ มัดๆ นี่มันจะกก คั่วกั๋นแล้วครับ อันนี้ นั่นน่ะ เป๋นใหญ่ๆ นะเอก
กะอีบ่สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว คั่วกำเดียวมันไหน อบเพื่อเพิ่มความหอม
นี่เราใส่ก้างกกแล้วนี่
คั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อนกำนะครับ ขาวค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ สูตรนี้เด็ด ทั้งเผ็ดทั้งนุ่ม <coughs> ค่าน้ำมันหอมแล้วนะครับ พริกแกงลงไปครับ คั่วไฟอ่อนนะครับ สักครู่ครับ
นี่ได้เหรอ
ได้ หอมแล้วนะครับ เนี่ย งัวน้อยก็เขาย่าง มันจะคั่ว นี่ฮ้องว่าสูตรอบนะครับ คล้ายๆ เฮาอบจิ๊นแห้งเนาะ แต่นี่เฮาใจ๊งัวน้อยนะครับ สูตรอบ ข่าจะไคร้ลงไปคั่วให้หน่อยครับ
ผักข่าแดงใบมะกรูดนี่
ฮะ
ใบมะกรูด
นี่เหรอ
เนี่ยหนูใส่ที่นี่ก่อน
ฮะ ได้กะ ไปเอาใบขมิ้นมาหน่อย
เอาละ
โอ้ มันไปหอม โอ้ย หยังจะได้ตกมาเถอะ
หอมจะไม่คุกนี่นะ
นี่มันมีอะไรมา
นี่เนาะ เอ็ก นั่นแหละ เอ็ก น้ำปลา สูตรไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันหอม โอ้ ข้าวอุ่นๆ เหมาะขนาดนี้ ข้าวเหนียวนะ โอ้ ไอ้บอยมาแล้วครับ สั่งปลาสลิดมา นั่งนี่ก่อน ไอ้บอย
ลูกบ้านก่อน
เฮ้อ
เอาลูกบ่าวไปโรงพยาบาลก่อน
อ๋อ ครับ เป็นหยังมา
เป็นหยังหลับเนี่ย
<laughs> โอเค เอาแจ่ในถังเลย บอย โอ้ จิ๊นน้อย เออ จิ๊นงัวน้อย โอ้ เสียดายเนาะ เอาแจ่ในถังเลย แจ่ให้มันปรับอุณหภูมิก่อน ปลาสลิด โอเค
งานเข้าไม่แรง
ไหน
มาค่ำหน่อย
<laughs> ถึงว่ามาค่ำขนาด
ของหมดอยู่โอ้โหเปิ้น
กะ ยังผูกป้ากัน
เอา
โอเค ขอบคุณหลาย ครับ
น้อยมาอยู่ไหนบอย
ส่วนแม่บ้านนี่จะนึ่งปี๋น่องนะครับ หมักเครื่องให้เรียบร้อยละ โอ้ นี่ มันชอบกินอย่างอี้เนี่ย นึ่งไว้ปะน่ะ นี่นะ เด้อ โอ้ ปี๋น่องนึ่งกับน้ำพริกข่า โอ้ ตายละ เสียดายเล็บ
แต่มันอันนี้กินคนเดียว
เอ้ย ใส่มือ เอาใจเสียดายเล็บ ได้อู้ถึง
ไปล้างเอา
เออ แม่บ้านคนงาม
กว้างดีน่ะเนาะ
เอาละครับ เอานี่ได้ตี้ เอาน้ำใส่ลงไป เออ สักหมูอี้ก็เอาแล้วนะครับ เนอะ เพราะงัวน้อยนี่มัน พูดถึงมันสุกอยู่แล้ว ย่างจากมือใบมะกรูด เดี๋ยวว่าจะเปิดแถมช่องนะครับ วิธีการทำสูตรอาหารตางเหนือเฮานะครับ เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ บางทีเฮาบ่ได้ออกนอกพื้นที่ ทำสูตรอาหารเหนือนะครับเนาะ กับข้าวตางเหนือเฮา เดี๋ยวเฮาปรุงไม่รู้นะครับ รอมันเดือดก่อน เดี๋ยวเอาฝาปิดไว้นะครับ เออ อันนี้เฮาอบไว้นะครับ เฮาอบนะครับเนาะ ฝาปิดไว้นะครับ ฮะ เออ น่ะ เออ ใส่หมดเลย เออ ให้มันหอม ใบขมิ้นครับ เออ นี่นะครับ ลองหอมนะครับ รอเวลาเดือดสักหน่อย เดี๋ยวก็ค่อยปรุงนะครับ ใส่ยาฆ่าเชื้อรอก่อน อันนี้ โอ้ นี่ไอ้สีเนอะ บ่ใจ้ไอ้แก้วนะครับ ไอ้สี ไอ้สี บ่ใจ้ไอ้แก้ว นี่นะ <laughs> แก้วกาจับนะครับ <laughs> ใจ้เนาะ เดี๋ยวเจอไอ้อุ๋ยแน่นอนอ่ะ
ยอดครับ เราลงอย่างกลางโต๊ะมันอ่ะ ฮะ ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
ใส่ขี้เดียว
มั่วมาซัก สบายใจ เออ เห็นหน้า
โอ้ หอม ใส่เครื่องปรุงหน่อยนะครับ รสดี จริงนี่คลุกเข้าไปเลยก็ได้นะ จะได้หอม
คือนี่ก็คนใหญ่อยากจับอยู่ หม้อปลาลินมันผมตีได้หม้อ 3 โล มันก็ได้อะ
ได้ก่ะ
มาอย่างก็ได้ มาเก้าก้อนอย่างก็ได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผักใส่นะครับ สุดท้ายด้วยชูรส นี่สุกแล้วเอก
เอก แหม
เดี๋ยวเอากระปุกฝาสีขาวมาให้ผม เออนั่นแหละ รสนิดหน่อย
ก็ลูกไปกันนั่งพูดเลย
นี่ก็
ก็ไปกินอย่างนั้นนะนี่
เบียร์ครับ
ก็จะกินมานี่อยู่เนี่ยเพราะกันกาลูก
ใส่กับมาละ
แนวปลาดุกรัสเซียมันถูกอ่ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเรา
จะได้ยินนี่
ของกองกะ
ของกอบนี่ไล่มา
แก๊สครับ
จังโบนเนี่ยจังโกปางเนี่ย
ทิ้งกะ ของกูฟังเงินนี่หรอ
ผักชีฝรั่ง
แต่ใส่ตังที่ของลุงทาไปเนาะคุณไปรอบ
ต้นหอมผักชีนะครับ
เอ
คนเอาหัวของในพักโบนมึงอ่ะ
อของ ลงพูดมา
โอ้พวกนั้นมันเลิกหน่อย
อบงัวน้อย
ป่าลุกอยู่หันแล้วป่าลุกเสียงนั้นได้นั่นนะเฮ้ยกลับไปหายห้าหลังแหละหลังน้อยมันดึงไว้ปักมันแน่นแน่มันปักมันแป้
สุดยอด สีพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ
ครับผม
หันดึงนี่โลนไปมันตันแน่ดังต้มงานสีกระดึบกระดึบกระดึบโลนไปจะเปียวจุ้ยว่ะลง
หอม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  เอาอ
ไปุ่หายวิ
นๆ เนาะ มา โอ้ นี่เนี่ย เนื้อนุ่มๆ กินอุ่นๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวรอไอเบียร์ด้วย ครับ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 
โต๊ะตกหนักขนาดนั้น
นะสีมาถึงจิ้มแล้ว
ได้ครับ
อบกะ
โอ้ไหน
เอกโคตรเข้าใกล้ๆหน่อยมันจะมาหันมุมกล้องหน่อยนั่งกินกันเนี่ย
ครับผม
นี่
เตรียมมือพร้อมแล้วไอ้
นี่เหรอ ครับผมลองชิมดูครับเนาะ
คือเกียร์ที่สุดแล้วนะนี่นะ ไอเอกยังไม่ได้มีซิทจิ้มเลยนะ
ขอบคุณครับ นี่ครับผม โอเคครับนี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ดู
ไอ้เขาหาใหม่
สั่นไปหมด
ตายละ
<laughs> สั่นไปหมดทุกอนู
ได้ แก้วบหัน
ทุกอนูครับโอ้เบก
โอ้ยโย
แก้วมืด
แก้วมืด
แก้วในแก้วไม่เหี้ยเนี่ย
ตาย มันหมดแฝงยิงเนี่ยแก้วไว้
นี่ครับบุตรกินมังอีกับพอแล้ว
ก็มันบ่หัน
นี่นะครับ ของ
อู้เมืองก่อนเฮ้ยอู้เมืองดีกว่าวะ FC บอก
อ๋ออู้เมืองก็ได้ครับอันนี้มันคือว่าเป็นสูตรที่แบบ สุดยอดเลยครับนี่นะครับผมลองชิมนะครับเนาะ
สุดยอดก็บาสุดยอด <laughs> ว่าสุดยอดเอง
นี่แหละครับ ของแท้เลย
อู้เมืองพูดไทยเหมาะ โคกฝั่งอยู่หลังบ้านนี่อู้ไทยอยู่
ของแท้เลยครับ
เดี๋ยวเล่นกันไป FC บอกอู้เมืองเถอะเปิงดีว่ะเดี๋ยวมันน่าจะฝึกเป็นมือกล้องกัน
วันนั้นจ้า
นี่หอยมันจะหอยแครงเป็นหอยอย่างฮุกมันว่า <laughs> กินยากเนาะ เจ็บมือหมดอะ
อันนี้อันแกะยาก
มือกล้อง
ต้องคือป้อนก่อไอ้สี
อ่ะฮะ
ต้องคือแกะป้อนก่อ
บ่ฮื้อป้อนก็ได้อะ เดี๋ยวผมแกะคนเดียวผมก็ได้
อ๋อ แกะยากนี่
ถ้าเป็นมือกล้อง ถ้าเป็นมือกล้องห้ามกินเหล้าหนักนะ จะเพลิด
ไอ้เอกจิ้มอบเนี่ย
กำเดียวอีกไปก้นผมตันไหม
เอาให้หน่อย เบียร์ครับ ครับ มาตำเดียว
เอ๊ะ เบียร์น้ำมาแล้ว น้ำ น้ำ
เนี่ย มันเฮาบ่ได้ออกไปไหนก็กินกันเมื่อครับ วันนี้โชคดีเป็นวันศุกร์เนาะ ก็เลยมีเมนูเนี่ย ชอบกินที่สุดก็คือนะครับ งัวน้อยนี่แหละ แต่เฮาก็ดัดแปลงเอานะครับ หลากหลายเมนูที่จะทำ
ป้าสูตรนี้นี่ถ้าจะเหมาะเนาะ เฮาย่างก่อนนี่เนาะ ก๋วยเตี๋ยว แม่น เคยหันเด้อนี่นะ
เคยหันกะ เคยหัน โอ้ พลาดไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวมันเคยนี่นะ ก๋วยเตี๋ยวนะ หมายถึงอันนี้เลยนะเอก
ก๋วยเตี๋ยวเอาตามนึ่งกระจ่างนี่ ถ้านึ่งถ้าย่างก็เหมาะนะ
อ๋อ
เอาย่างแล้วเป็นนึ่งไง
ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
โคตรเจ๋ง
ได้สนับสนุนในการกินเหล้านะครับ
ครับ กรอบ
กรอบ เหมาะ อร่อยมาก
เยี่ยม ได้เหรอ
ได้
มันหอมเนาะ
ถ้าเฮาหมูย่างนี่ ถ้าเฮามาย่างมันจะแมะไม่เงี้ยนะ มันจะแหลวอะ เพราะที่มันแม่นเนาะ แมะอย่าง
แม่นเนาะ
ว่า
ต้องย่างให้มันหยดน้ำเนาะ
ต้องน้ำหยดออกจากของ
มันจะแมะไป
โอ้โห นี่ผู้สันทัด
เนาะ ก๋วยเตี๋ยวนะ
ผู้สันทัดในการนั้น
ได้นะ
กินงัวน้อย
ก๋วยเตี๋ยวห้างข้างงัวน้อย เอาย่าง ย่างแล้วไปนึ่ง
โอเค โอเค โอเค
ได้เนาะสีเนาะ
โอเคครับ
เข้ามีน่ะสีเอาวะ
เออ เป็นยังครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเนาะ
สักกำก่อน
สักกำก่อน เออ รับรองก่อนเด้อ ก็ยังนกลงปงเนอะ สีมับแมบมับแมบเนอะ ดูนี่นะ
อย่างกับก๋วยเตี๋ยวจะเฮานึ่ง เนาะ นึ่งลูกงัวที่มันตาย นี่ไม่ต้องเอา ทั่วไปเฮาก็หมัก หมักนึ่งเลย
ก็นี่มาเจ้าๆ กะสี
ครับ
มาค่ำโทรหาตั้งแต่ 5 โมง มาฮับโทรศัพท์อะ ไว้มันเป็นลูกตี๋นลูกมือน้อยกะ เวลาทำกับข้าว
อ๋อ
ช่วยกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> นี่ไอ้สีเนี่ยจะไอ้แก้วนะ ก็นั่งกินกันไปเรื่อยๆ นะครับ รอไอ้เบียร์ให้มา มาเนาะ ครับ ลุ้นกันกำ ปวดหัวกับไอ้สีแต๊
นี่
แกะหอยมันได้
ต้องขอ
มันสุกแต่กะ มันจะกล้า
เนี่ย ต้องขอเรียมมัน
โอ้ย สีกั้น พอยังหมากั้นเตา
กั้นแต่เว้ย
นั่น นั่นหวานเลย
โอ้ย ดูแต่เนาะ
เฮ้ย
กินหอยจะได้แต่ละแก่นเอาเอก
ได้แล้ว
เอาใส่น้ำฮ้อนกำ กี่หัวคั่วนะครับ เคยหันเจ้ากล้าหมากั้นเตา กะลักกะลัก อันนี้แซวเล่นไอ้สีนะครับ ไอ้สีก็มันต้องไว้ว่ากันเนอะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันฮักกัน
มีปัญหาครับ
ไอ้สีเป็นคนขยันนะครับ
มีปัญหา
เพราะว่าของพวกนี้เดี๋ยวลบตับตับไอ้สีล้างหมดอะ ว่าอยู่ไหน ไอ้สีนี่เป็นคนสะอาดนะครับ แต่วันนี้แกติดธุระมาลุ้นครับ ก็เลยแซวกันเล่นมาได้นะครับ ทีมงานทุกคนในทีมงานเฮานี่ โอ้ สุดยอดแต่ละคนนี่นะครับ เบียร์ครับครับกับมาตั้มเดียว <laughs>
แหลกมาแล้วครับ
ไอ้ลวกใหม่ แก้มันได้ เนาะ
ได้
เคี่ยวครบเด้อก็ดีเนาะ สนุกสนานกันไป วันนี้อยู่บ้าน
ยังกี้ปูก็บ่ได้
ฝนอ้อยปอกแป๊กปอกแป๊ก จอมเบ็ดก็บ่ได้ แต่เตรียมพร้อมแล้วครับ เบ็ดเนี่ย ชุดเนี่ย งามผ่อง งามผ่อง สั่งไอ้เวทก็บ่ได้ตั้มมาเดียว เดี๋ยวได้เบ็ดใหม่มาจะลุยกันแหละ แต่วันพุธมีโอกาสไปแน่นอนนะครับ แถวๆ บ้านเฮาเนี่ยนะครับ ไอ้เอกมีหมายแล้วเอกเนาะ
เดี๋ยวนี้ก่อน นี่ก่อน
เอกมีหมายแล้วเนาะ
จะได้ ดูก่อน มันได้ เดี๋ยวคือถ้ามันจับ ทำไม
ปอแล้วเอก ออกเลย เจอแต่หน้า แต่หน้ามันสุกไปเหีย หอยยังลายยังหอยแครงเลย ลืม เดี๋ยวไป สีเดี๋ยวไอ้ปาไปไม้เฟนบ่ะ มีคนแกะให้เรียบร้อย ไอ้เฟนเชียงรุ่ง ร้านเก่า วิบวับ วิบวับ เนาะ เอกแกะได้
บ่เกยกิ๋น เฮาบ่เกยเยียะไง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับหอย ผมไม่เคยกินครับ หอยแบบนี้
ลองอันนี้เนาะ นี่เนาะ
มา
แก้วเนาะ
มา
มือน่ะเนี่ย ลองมือ
เอามา
ลองแก้วเนาะ
เดี๋ยวปล่อยให้ไปแมคโครบ่ะ เอาตั๋วใหญ่ๆ มา
ได้เหรอ อันนี้ยังแกะได้อยู่เนี่ย
แกะหวานจ่าง เอกเว้ย ดู เออ เนาะ เอกแกะง่ายจะตายเนี่ย โอ้โห เอกต้องแกะด้วยเนี่ย มันได้กินละ ยินดูแหละ ดู เป็นไอ้สีนี่ซะก่อน
ได้ต้องเอาฟักใส่ด้วยนะเนาะ
ฮะ
ฟักต้มมันเนาะ
อ๋อ ไอ้สีเนี่ยถูกต้องละ กินตี๋นเนี่ยดีแล้วฮะ ตี๋นงัวน้อย
ตี๋นงัวน้อยครับ
โอ้ มันอ่อน ไอ้ อ่อนงอดๆ อ่ะ อ่ะ ก็นี่หอมปากหอมคอนะครับ อยู่กับน้องๆ เรานะครับ วันพูกเขาจะมีสายลุยอยู่เนาะ ใส่เบ็ด
ลุยแน่
ไปติดตามนะครับ ครั้งที่ก็เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ก็ถือว่าแหมหนึ่งเมนูนะครับ สองเมนูก่ะ <laughs> อีดูไอ้สีจะกิ๋นหอยมันได้ แกะยากเนาะ งัวน้อยครับ ย่างแล้วมาอบ สูตรตางเหนือเฮานะครับ ใค่อบจิ๊นแห้งนี่ก็ลำไปอย่าง กล้องนี่จะมัวหน่อยนะครับ ตางเพจจะชัด เพราะว่ากล้องนี่มันเล่านะครับ ฟิล์มน่าจะเล่า
ครับผม
แกะเอาปากกาแกะ กล้องหน้า ครับ โอเคครับ อันนี้ขอบคุณทีมงานหกคนเนอะนี่นะ เอก ไอ้สีนะครับ ครับผม เนี่ยกัน ไอ้เบียร์ครับ ครับ ถ้าจะมาละ
ครับ นี่ทำได้เตียน อากับหน้าทำได้เตียนเนี่ย ตึงหมดปัญญาเลยนี่นะ
โอเคครับ เดี๋ยววันพูกมีคลิปอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับ
พิเศษอันนี้นะ อย่างอาเลยนี่
วันศุกร์ ก็เลยมีเมนูงัวน้อยนะครับ แหมครั้งหนึ่ง ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอก ทีมงานดอยหลวงเฮานะครับ ทีแรกกะว่าวันเสาร์นี้จะไปวังเขียว พอดีติดภารกิจนะครับ เลยไม่ได้ไป ก็อยู่แถวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ก็มีที่หากินกันนักอยู่เนาะ โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ
ครับผม
กดซับสไครบ์ หรือกดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ
สีอาดีขนาดเนี้ยครับเนี่ย
อันนี้เนี่ยนะบ่ะ
นี่แผ่นตึงกับปะออก ตัดฉีก ตัดเกิ่ง ปะ
โอ้ สั่ง โอ้ โทรหาตั้งแต่ 5 โมง เดี๋ยวก็ 2 ทุ่มแล้ว ครับ ครับ
พอดีมันว่างไปเอาตอมา
ไอ้แหละ
มาซ่าครับ
ซ่าบ่
บอกน้ำพริก นี่มา อุ้ย
ย้ายอ่ะ
เปิ้นกินได้อังก้า แค่ตอ
เอาเหรอ ตอหยัง
เอาก็เอาไปลาบมานี่
ตอหยังได้มา
อันนี้ตอแดง
อ๋อ ตอ
ห่าง เดี๋ยว แหมสัก ห่างอีก 3 วัน แหม 3 วันนี่เต็ม
เต็มแฮก
จัดเต็ม
เต็มหน้าเต็มตา
แม่มันก็เต็มหน้าเต็มตา
จะได้เด้อ อันต้องบอก
ใส่เลยเด้อ น้องเบียร์เอ๋ย
ต้องบอกคุณเสี่ยบอยกันเด้อ ถ้ามันห่างนี่นะ มันต้องเอาเด้อ ต้องคือ
ไปติดตามน้ำพริกตอ
บ่ทันได้ซาสักกะจะเปิ้นหรอก
ไอ้เบียร์มาฝาก
นึ่งหยัง นึ่งข้าว อ๋อ นึกว่านึ่งข้าวเอ๊ะ ได้กินอิ่มๆ ได้เลย
ไอ้เบียร์ เบียร์ไทย อ่ะ จิ้มมา
ตัดหญ้าเหียก่อน ถึงไปแล้วก็เที่ยว มึงก็เคี่ยงเฮาปิ้ง
เออ ตักมาพอดี
ไว้พุ่น
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ
เคี่ยงคืนน่ะ เคี่ยงน้ำอมฤตน่ะ น้ำมันเต็มถังอ่ะ เดี๋ยวสักกำนั่นก็ไป
เดี๋ยวก่อน
ไปนี่
เดี๋ยวก่อน ครับ ไอ้เบียร์จิ้มกำ พี่ไทย
เคี่ยงไว้ เคี่ยงเถ้าแก่ เคี่ยงตัดหญ้า
เคี่ยงเถ้าแก่นี่ของอุบลว่า
อีเลยครับ
อันนี้
ถึงเครื่อง
เออ
เก็มจับนี่นะ น่าเต็มใจ เก็มจับเลยนะ
ถูกใจอ่ะ
แน่นอน
เออ โอเค
ต้องกินเก็มๆ อีก เหมาะร้อยพริกของกำมูลนะ
เอาเนาะ โอเคครับ พวกเจอกันแน่ หมายอย่างก็ของก๊อกเองเนาะ
ของก๊อก
โอเคครับผม
แกงป่าใส่ผักหิน
เอาไป
เออ
บุฮับไปเลย
เด็ดแน่
400 นะ
เออ โอเค
ห่อข้าวตอนไปเลย
ก็ไอ้บุญน่ะเป็นหัวหน้า